มาเด้อมากินข้าวกกเด้อพี่น้องเอ้ยของโบราณนี่ <laughs> เนี่ยอยู่เนาะ
สมัยตะกี้บ่สมัยตะกี้
อืม
พาลูกยังน้อย
เดินป้า
จากป่ามาได้ไหม
มาเฮ้ยมาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวกกเด้อสมัยตะกี้ก็แม่ใหญ่เฮาก็กินอันนี้แหละต่างข้าวเนาะตะกี้อึดข้าวอึดน้ำพี่น้องเอ้ยบ่มีข้าวกิน
มึงไปแล้วจงไว้เขาบอก
บ่แล้วเฮาว่ามันสิคันคอว่ะ
เฮ้ยมันจะเข้าอยู่นะ
แม่ใหญ่เขาไปนั่งดีๆดิแม่แม่ใหญ่เพิ่นแนะสองเฒ่าเพิ่นแหละตะกี้เพิ่นว่าสมัยตะกี้ก็กินอันนี้แหละต่างข้าวตั้งแต่เฮายังเป็นแหลงเป็นลมอยู่ยังทันละเกิดอีแม่ก็ทันละเกิดบ่แม่
แล้วกินแล้ว
ได้
ไปหาไปแต่ทางยังน้อย
แต่ยังน้อยได้
เหือขยอง
อ่าแต่ทางยังน้อย
ไปหาบ่
อืม
ใส่น้ำตาลแต่วันนี้
หาแล้วก็สิมีรถ
เออใส่น้ำตาลน่ะเฮ้ย
ใช่
ใส่แล้ว
เออเขาไปนั่งพู
มันมีรถมีล่างเลยสมัยตะกี้มันเป็นงานก็งานแหละ
นั่นล่ะ จะหาก็หาเพราะ
จะหาก็หาแบบ
ยักหน่อยไปยังเบิด
ถูก
ดูพวกออกไปบ้านหน้าไม่เถา
อยู่วัด
เอาไปไป
ได้
ว้าวบ่
เป็นเกม
ฮะ
เป็นเกม
เอามาทำสบายโทรศัพท์ไปเก็บกันนะ
เกมนี่เด้เป็น
ที่เขาเล่น
เออ
โทรศัพท์เป็นเลยแล้ว
สามคนว่าจะไปใช้ด้วยวะ
อืม
นั่นคือมืดหนอน
นั่งเนาะบอก
วันนี้งง
งานเขาจะทำเรื่องเขา
ประมาณอะไรอ่ะ
เจ้า มาวะขึ้นหกโมง
เดินนั่งกินเขาโก๊กเด้อ
กินข้าวโกกเด้อนะมาเด้อมาเด้อ
ไปอีกวัดหนึ่ง
โอ้ย
มะนาวไปหนังแคบทางตรงวัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวโกกเด้อนี่แหละอันข้าวอันนี้แหละแม่เราเอาให้สู่ฟังเนาะค่อยแม่ค่อยแม่แต่ยังน้อยเนาะกินอันนี้ต่างข้าวพี่น้อง
มาที่กันแล้วว่า
ข้าวคือข้าวยาก
ข้าวอึดข้าวอยาก
กินหนึ่งแป้งกิน
ไม่ได้เห็นกันนาวกว่าบ้าน
หนึ่งแป้งกินหนึ่งมันกินบ่มันยังก็กินบ่มาทำมันอย่างนี้ดี
ไปปล่อยเป็นนี่ก็
เอากินอันนี้มันก็สิอิ่มข้าวได้ค่ะ
นี่กับเขาเออ
อืม
ว่าบอกเป็น
เอาเลย
ว่าเขามากินนี่ว่าได้สบายดีพี่น้องว่า
เออสบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวข้าวกบหรือกอยจากพี่น้องบ่ข้าวกบโอ้ยตะกี้ก็จะบอกให้เอิ้นกอยได้นะแม่ยันเกลือกัดเอิ้นแต่ข้าวกบเนาะแม่ใหญ่ อยู่หุ่นจะจะเอิ้นหยังอยู่อันพี่น้องฝั่งไทยเฮา
ก้อย
บ่แม่นบ่แม่นก้อย
นะ นะ
ก้อยอะไร
บ่แม่น
มันก้อย
อืม
แล้วจัก
มาเถียงนะ
ไปจักภาษาไทยจะเขาเอิ้นเขาเขาก็เอิ้นเขาเขาก็เอิ้นก้อยคือกันใช่ปะ
ก้อย
คือว่าอีสานคือว่าซื้อเขาก้อยก้อยไม่ไง
ก้อย
ไปเรียนตลาดตลาด
มึงบอกกินสิ
ก็
แม่เราว่าคันโคก ทำกินเป็นคันหน่อย
สมองเนาะ
อืม
กินรถครับ
ไม่ได้ให้หวานเยอะ
ได้ไปเนี่ย
หวานบ่แม่
อ๋ออย่านอนสาด
แต่แล้วของ
สาดคนนั่ง
หวานแล้วของอ่อนหวานครับ
งามไปกันดีมัน
มาเด้อมาเด้อบุญเช้าเอ้ยมึงกินน่ะนี่เด้อขับกกเด้อ
ได้สิ่งที่มันว่าเลย
ไปไปกันอยู่
กินหนึ่งเขาโก๊ก
หนึ่งขับกกเด้อ
เออ
บาบุญเช้าเนาะ
ไปเฮือนดีบ่ทันได้ทีมพี่ก็คือมาเลยเนี่ย
คนร้ายเนี่ย นะ คนร้ายปะ ไม่เลย
หอดมันลง
ยังใช้น้ำตาลบ่
ไปเห็นงานน่ะเดือนจักลา
เว้ยน้อย
เต่า
ใช้น้ำตาลบ่นี่นะ
ก็ละ
โอเค
โอเค
บ่ใช้น้ำตาลบ่
อืม
เออ
อ่ะ สบายดีพี่น้องไงบ้างฮะ
อ่ายัง
เออสบายดีพี่น้อง
มาเด้อมากินนำกันเด้อดิ มาบุญเช้าเด้อนี่นะ
ท่านอาจารย์เขาบอกเขาบอกบอยแล้ว
บอยเลย อ๋อ ถึงไปถ่ายคลิปวะ
ตอนนั้นเฮาเฮ็ดเพจเจ้าอยู่บ่
เขาเจ้าก็ได้ข่าวให้อีกว่าเถอะ
ก็ผิด ไอ้นั่นมันมาผมก็จะไม่ได้มา
ว่าว่าสิขอเป็นเพื่อนก็ยันมัน
เห็นอยู่บ่น่ะ
จะจะเปลี่ยนกันใหม่
เห็นอยู่บ่มาเห็น
แม่อัด
เออ
วันเนี่ยที่ไฟแม่มัน
คลิปคลิปเขาเขานอนนะ
อืม เนี่ยอาจารย์มาเดี๋ยวผมมาพี่
ถ่ายคลิป
มันจะไปถ่ายแล้วยากลูก มาแต่ว่าไอ้ถาดงากับเขามาแล้วก็มาหนึ่ง หนึ่งไปกินข้าวกุ๊กอ้าวหายมาแต่หน้า
ไปนะบอกแปลเท่าเนี่ย แปลเท่าเนี่ยพวกห้อยมาเลยเนี่ยโว้ยขับไปยังนี่
มันใช้ข้าวนะ
อยู่บ้านนี่นี่
นะ
อยู่บ้านนาบ่ออยู่บ้านนาบ่อจะเอาหลาย เอา
เอาบ่
นั่นแหละ
ไปหางัวเห็นบ่
ในบนน้องเขาเจ้าน่ะบ่
เออ
มันเป็นอย่างก็ไก่
เอออะไรต่อไป
เอานั่น
ลบพี่น้องเอ้ยลมลมแห้งอะไรหนาว
กับไฟบ้า
ว่ากันค่ะ
หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแรงมาเห็นกันหนาว
มันเองก็กลัวเก่าแล้วจ้าวันน่ะ
เฮ้ย บ่ได้เก็บไว้ให้บักกี้น้อย
โอ้ย
แต่ตั้งไป
ยังอันนี้
เองเริ่มหัวไปเรื่อยๆ
แกงอ่ะ
เอาหวยมาตั้งไว้ให้ร้อยไงเฮ้ย
ว่าบุญกินมาจากไปไปลงบริษัทอ่อนกันเนี่ย
ก็เอา
น่ะ
นอน นอนโกม นอนตู้โกมเยือนใกล้กว่า ขับรถไปรถเพื่อจะฮอด
มาหาโคกหนาวได้บ้านที่แดดบ่ได้หนาว
อืม
ได้ ผ่านนะบ่บุญเหรอฮะกู
ยัง
วันที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เดือนนี้อืมอืมโอ้ยให้ได้ใบบุญละหักหกแล้วครับ
แม่
ใครสิเอาลูกเจ้า
พอมันนะ
บุญบุญละห้าโคเขาหลดช่างแต่มันหนาว กินเบียร์กับใส่น้ำแข็ง
เอา
แต่พวกกินเขาหาขายอิหยังกับปลาหมึกเฉพาะหิวเตา
หิวหวนอยู่
กันเขากายมันคืออุ่นกันเขาหิวกายหิวเตากายมัน
เนี่ยเฮ้ย
นู่นแหละ
นี่แต่มันกล่องอยู่
ปากนะ เอาไปหนักมันจะดึกนะ
เขาหิวเตากายมันอุ่น
ไหวไหม
บ่อยปุ้งแปะบ่ได้ถึงบ่ได้ปีเปลี่ยนแล้วก็ยืนให้
แต่เช้านะหามาแล้วกิน
หรือมันแห้งเขาอยาก
เขาไปทางมาเรื่องเรื่องแบบปลาจนเอาอันเดี๋ยวเอาเตามาให้
แซ่บพี่น้องก็แซ่บแซ่บวันนี้กินแต่โดนเลย
กินแล้วบ่ยากูนอนขึ้นนั่งใช้แว่นตาเฉย
กินหนัง
ยังแว่นตาเพิ่นติดยังนะ
โอ้ย
นิดยังไม่ได้
มาหาเฮ้ย
แล้วมันเหนียวนะ
มี
มาถ่าย
ติดเม็ดเข่าอยู่ข้างในแล้วนะเออ
เป็นเขาเพิ่นทายไอ้
โอ้ยเจ็บครับอะไร
อืมเปลี่ยนนั่นแหละเป็นอยู่นั่นแหละเอาไปลงลง
อันนั้นเป็นเป็นหรือเปล่า
เอาออกดิมันพวกหนาพวกตาลูกก็มาไหวผิดเฮ้ยเปลี่ยนอยู่นั่นแหละก็ต้องลูกเออให้พอเปลี่ยนเพื่อนๆให้ลูก
นายเปลี่ยนบ่
เอาเปลี่ยนเป็นเออเราเคยเอา
พอเองให้ส่งมาหายแล้วพี่น้องเลย
เดินทางว่า
ตาพลับมัน
สูงในก้นแน่
อืม
บ่เมียดอกเมีย
ถ้าพบหน้าอีกเดือนนี่แม่มันจึงได้แบบนี้
บ่บ่บ่เมียต้องว่าขี้ข้านบัดยามดองเลยขี้ข้านไปกินเป็นเคย
โอ้ย
แล้วหัวใส่มึงเหรอ
อืม
ก็อยากไปลบใส่เสียงสิ่งเจ้า
ดูว่า
เอาเข่าในนั่งลูกผัดมันสีแหงกันนะนะลูกนะ
ก้อยนะ
เอาโป๊กนะ
ตู้เลยปะ
ครับ
ประตู้อัน
เดี๋ยวจะไปใส่ตู้เย็นแล้วมันสิคืนล้างตู้อันนั้นแหละ
ไงเอาก็เห็นนอนตา
อันน่ะมันเด้อหน่อย
พระเจ้าเป็นพูดอะไรนะก็จะปลูกแบบ
ห่วยอ่ะ
เขาพูด
ขนม
โอ้ยเขาเจ้าบ่ได้มาใกล้เด้อหันเด้อ
มาจากบ้าน
บ้านซอกบ้านหวยพุ่น
เบิ่งกู
บ้านหวยบ้านซอกไงจังมีบ้านทางเฮามันดับมันได้ได้ยังบ่
ไพ่ยัง ให้ใช้ถูก
ไม่ได้ฮะ
บัดชอบทางใดบ่อนบ่เมียทางเมียให้พ่อบ่
เออบอล
เริ่มพี่ไอ้
เอาไหมเอาไหม
กินข้าวกบ
ไม่เป็นไร
มาหาคอเงินกินกาแฟก่อนง่วงนอนวะ
เออ
กินได้ไหม
กินยัง
ขอบคุณ
บ่ไหวได้เนาะ
มีแต่น้ำเย็น
นั่งว่านั่งว่ามันจะรับ
มึงเลยใช่เฮือนมาทำ
ก็บ่ได้เนาะ
โอ้ยได้
บ่เป็นพ่อบอกเลย
เบิ่ง
เห็นบ่บอกเลย
เบิ่งเราเทจนสิแล้วล่ะ
อืมไปสิเห็นว่านกูก็ไปอยู่
บอกเลยก็ดูเคยบ้านนี่เขาหายซะ
เฮาเราจะพอว่านี่ก็พอแห้ง
ไปเอามาเลยคำเป็นว่าเขาเจ้าเลยไม่ใช้โกหกที่เซ็นเขาเจ้า
ไม่ว่านี่เฮาเดี๋ยวบอกมันเป็นหยังเป็นหยังเอากลมไฟน่ะบดปากมันมีควันขึ้นมา มันมันจอดเด้เอากลมบ่ว่านี่ว่ามันเป็นมันจอดจอด
ยังสอดอะนะ ไปผ่าน
ปากรวมมาดังว่าปากรวม
เออปากมันรวม
ถ้าเราบ่ฮู้ เขาว่ามันคือควันขึ้นในนี้เขาจังว่าจังถาม
สบายสุดมันเนาะบ้านเนาะ
รุ่นใหม่ไง ก็จะเสียมันห่อนไว้
กันแล้ว
เออ
ไผเสียบหนักในเต้าน้อย
เจ้าไม่เท่ามึงอ่ะมึง
เต้าน้อย
เขาไปเสือน้องไปซื้อกับไปเอาไป
เขาอันปั๊มเงินเหมือนเราเห็นอย่าง
คือหายต้องเบาโค้งหายเขาอีกันเนี่ยมันก็มีอัน
เออขันอยากไปกินน้ำ
เขาประเมินเขาอันเจริ้วมือไปดองลูกเบาอ้วนค่ะเขาเจ้าบ่เห็นว่าน้ำเย็นโลด
ต้องเอาส่งอันนี้แม่
เอากระส่งกิน กินบ่อาหุ้ยกินหมดเด้อ
อันนี้เขาแบบบริสุทธิ์มาเลย
อันนี้เพิ่นไปใช่ก็เคยเปิดไปเปิดมา
จังว่าเคยใหญ่
เคยใหญ่ก็เลยว่าหาแก่ยาปูยาสาเนาะ
ไผบอกคู่นะ
เออ
เราสิเอารถมาไว้นี่แหละ
บอกกายขึ้นมานะ
บ่เอามาไว้ใน
เมื่อวานนี้เราเอามาไว้เมื่อวานน่ะ
เออว่านี่เราบ่ได้มีเวียกหยังเลยมื้อนี้
แล้วว่าเอารถมาไว้นี่แหละกูเราอ่ะ
มื้อนี้ก็มีเวียกก็แก่ไป
นี่จะเก๋
กินนะเบ้อ
จ้าเนาะ
อืม ยาปูยาสาแก่แม่
มาเลยค่ะ
ต้องมากินแทนเขาอันนี้เนาะ
อืม
คือเขาอันนี้อิ่ม
กินก็อิ่ม
กินเลยกินน้ำ
ขอบใจขอบใจให้อยู่ดีไม่แห้ง
เออ
ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุแหละ
นะถูกระเบิด อิ่มนะไว้เลย
มาไว้
ไป
ไว้หนักเลยอิ่ม อยากใส่อยากใส่จน
อยากก็บ่จักหาเอานมใส่
ข้าวได้กินหลายหมู
เอานมใส่เด้อมันอันนั้นมันเหนียวก่อนมันมดมัดมันกินบ่อีกพี่ได้นมผิดจัง เออมันเอา
อันตัวเก่าอันนั้นตัวเก่านะ
อันนั้นมันกินบ่หมดเช้า
เมื่อกี้อะไรก็
อันนั้น
อยาก
เมื่อเอาทำรี
สบายมันจะจับเป็น
ไว้
ดูว่าจะกินนะ
บ่กินแท้
ไม่ใช่
ยังลงลาย
มาละคุณน่ะมากแต่แล้ว ตรงนี้น่ะ มาเร็ว
แม่หอดเจ้าอยู่ในใจแม่
เด้อมาเด้อเขากบเด้อนี่เว้ย
เต้าน้อยห่างเขาไปห่างเขาเต้าน้อยเต้าใหญ่มันเย็น อืม
แมน
สบายดีว่าแม่
อันนั้นใช้
สบายดี
โอ้ยเย็นอันนี้โบ้เอ้ยกินบุก
คือบ่เอาว่าวนะ
น้ำมากินน้ำเย็นอีกเอ้ย
บ่เนียว
เอาบ่เบิด
คือบ่เอาว่าวนะมาไลฟ์สด ยิงว่าวขึ้น
กินนิว
มันว่าว่า
สบายดีพี่น้องเนี่ยนิวเอ้ยร้านทรายเนาะ
บอก
มาแต่มาแต่ไซมาแต่แลนวาวแลนว่าว
นี่ก็มายืนกลางนะ
ว้าวว้าว
แล่นว่าวบ่วะ
น่ะมึงบ่เห็นบ่
ว่าวภาษาไทยเอิ้นว่าว
บ่
อืม บ้านเฮาเอิ้นว่าวเด้อพี่น้องเอ้ยว่าวนะ ว่าว แล้วยินก็เจ้าเอาขึ้นน่ะเสียงดังวูวีวูวีวูวีอยู่ พุ่นน่ะ พระเอกในซ่องข่อยก็ว่าวอยู่พุ ผมอ้อมหน้าอ้อมตาอยู่หนาว อ้าวว้าวว้าวว้าวอีหยังลูก อะตุยนุย อีหยังเฮ้ย อะตุยนุยมึนตามองกล้องอยู่ว่า สบายดีพี่น้องเนี่ยมึก สบายดีพี่น้อง ฝากซ่องเมไดมอนด์เด้อน้อยบ่ลืมถิ่นเด้อเนาะ อายาดูที่จังอะนะเฮ้ย บ่บ่ห้ามดูพี่ช้างโลก อืม มึนตามองกล้องอยู่ไว้ อะดูพี่ช้างเฮ้ย ฮะ บ่รู้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เด็กน่าแต่น้ำ
อ่าก่อนไปก็ให้เบิ่งลูกชายก่อนนอนมึงเนี่ยผู้หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยผ้าห่มอ้อมหน้าอ้อมตาอยู่
ไปห้องเล็กน้อยมาเลยเด้อ